สวัสดีครับทุกท่าน ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Q&A ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะผมจำไม่ได้จริงๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วยนะฮะ คือแบบผมกะจะมาขอบคุณทุกคนพร้อมกันในคลิปนี้เลยสำหรับคำถามที่ผมไม่ได้นำมาตอบก็ไม่จำเป็นต้องเสียใจนะฮะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นคำถามที่แบบว่าสั้นๆ ถามผมเข้ามาตรงๆก็ได้ หรือมันอาจจะแบบเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผมอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งถ้าหากเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมกะว่าจะไม่บอกอยู่แล้วไง ดังนั้นครั้งนี้ผมเลยหยิบคำถามที่มัน แปลกๆมาตอบซะมากกว่า ซึ่งมันก็มีไม่ค่อยมากนะฮะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันเนี่ย ผมก็มีเรื่องจะคุยกับทุกคนเล็กน้อยถึงปานกลาง นั่นก็คือการอัปเดตสิ่งต่างๆในช่องสักหน่อยละกันนะฮะ ก่อนอื่นก็คือโปรเจกต์ดิจิมอนเนี่ย หลังจากที่ผมทำภาคไอ้ part พิเศษของภาค3อ่ะเสร็จแล้ว ผมอาจจะพักโปรเจกต์ไปอีกนานเลยนะ เพราะว่าที่จริงกะจะเล่นอีกครั้งก็รอจนภาคเซอร์ไวเนี่ยมานะฮะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับเกมอื่นๆ ได้มีโอกาสขึ้นมาเฉิดฉายด้วยนะฮะ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของโปรเจกต์ที่เล่นกับคุณครูตูเวนนะฮะ เนื่องจากว่าหลายๆ คนน่าจะชื่นชอบในความน่ารักน่าเตะของคุณครูตูเวนมากเหลือเกิน ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่าถ้าหากมีโอกาสเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะมาเล่นด้วยกันอีกนะฮะ ถ้าหากไม่รำคาญไปซะก่อนนะ เพราะว่ามันจะชอบแบบด่ากันเองเนี่ยแหละ <laughs> มันเป็นเรื่องปกตินะ มันพูดเพราะด้วยกันไม่ได้ มีหลายคนบอกว่าอยากให้ผมพูดเพราะๆกับคุณครูตัวเวนหน่อย คือแบบมันไม่ได้จริงๆครับพวกผมสองคนลองแบบพูดเพราะๆด้วยกันแล้วแบบโอ้โหคุณครูตัวเวนครับ คุณช่วยหยิบไอเทมชิ้นนั้นให้ผมได้ไหมโอ้โหศัตรูอยู่ข้างหน้าคุณแล้วครับ คุณครูตัวเวนคุณช่วยจัดการมาหน่อยได้ไหมมันไม่ได้ฮะผมกับคุณครูตัวเวนนี่คือขนลุกอะถ้าพูดใส่กันแบบนี้ฮะมันพูดเพราะใส่กันไม่ได้คือแบบพวกผมสองคนเนี่ยรู้จักกันมาเกิน10กว่าปีแล้วนะฮะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน ตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่มัธยมอะมันก็ พูดแบบนั้นด้วยกันไม่ได้ฮะมันเป็นเรื่องที่แบบคนรู้จักกันดีมันเข้าใจตรงกันนะฮะ ดังนั้นแล้วถ้าหากจะให้ผมแบบพูดเพราะแบบฝืนพูดเพราะกับมันเนี่ยมันไม่ได้จริงๆฮะมันสุภาพชนกับคุณครูตูเวนไม่ได้ฮะโอเค ส่วนเรื่องโปรเจกต์อื่นๆ อย่างเช่นคอนเทนต์หรือว่าพวกไลฟ์สดอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องรอให้มันพ้นช่วงยุ่งๆไปก่อน นั่นก็เพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นเดือนใหม่เนี่ยผมก็จะต้องวาดวอลเปเปอร์โทรศัพท์ของเดือนถัดไปให้กับ พวกกูเตย Grandmaster ทุกคนนะฮะแล้วก็รวมถึงผมเองตอนนี้ก็มีโปรเจกต์อย่าง Fate Hunters ที่ท่านกูเตยตำนานเขาขอมานะฮะแล้วก็ต่อให้ทำโปรเจกต์ Fate Hunters เสร็จแล้วเนี่ยบางทีท่านกูเตยในตำนานก็อาจจะขอเกมเพิ่มก็ได้ หรือเขาอาจจะพอแค่นี้ก็แล้วแต่เขานะฮะแต่ถ้าหากเขาขอเพิ่มผมก็จะมีธุระทำมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็จะถือว่าค่อนข้างยุ่งอยู่นิดหน่อยนะฮะโอเค แต่ถ้าหากพ้นช่วงยุ่งไปแล้วทุกอย่างค่อยว่ากันละกัน เรามาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามกันเลยดีกว่า เริ่มจากคำถามแรกนะฮะ ช่วยรีวิวน้อนกูเตยหน่อยค่ะ รับน้อนมาเลี้ยงได้ยังไงคะ เคยอ้อนบ้างไหม คือแบบไอ้ไซเฟอร์เนี่ยต้องเรียกว่าชะตามันนำพามาให้เจอผมนะฮะคือผมไม่ได้รับมันมาเลี้ยงเลยแต่ผมเนี่ยไปฉกมาเพราะว่า ญาติหรือว่าคนรู้จักของผมเนี่ยเขาเลี้ยงกูเตยได้ไม่ดีไงผมเลยไปแย่งมาคือมันทน เห็นแบบเลี้ยงแบบทุเรศทุรังไม่ได้นะฮะ ผมเลยแบบมาเดี๋ยวเลี้ยงเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงละถ้าจะเลี้ยงแบบนี้ส่วนเรื่องนิสัยของไอ้เจ้าไซนะฮะผมก็ต้องพูดเลยว่าอารมณ์ประมาณ ผู้หญิงค่อนข้างเอาแต่ใจอ่ะ มันเอาแต่ใจพอสมควรและขี้เกียจซื่อบื้อแล้วก็ขี้กลัวแถมตะกะด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าเมื่อราวๆ 8-9 ปีก่อนเนี่ยผมเองก็มีกูเตยตัวหนึ่งเหมือนกันคือเป็นกูเตยตัวแรกที่ผมเลี้ยงเลยชื่อว่าเกลคุงนะฮะเป็นตัวผู้ผมได้มาจากแฟนเก่าของผมเนื่องจากว่าตอนนั้นแฟนเก่าของผมเนี่ยกำลังเรียนมหาลัยไงอยู่ในหอแล้วมันไม่สะดวกจะเลี้ยงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไมตั้งแต่แรกนะฮะแต่ก็ถือว่าโชคดีมากที่ซื้อมาไม่งั้นแล้วก็ผมคงจะไม่มีสิทธิ์ได้เลี้ยงเจ้าก้อนขนหูยาวๆตัวนี้นะฮะสำหรับเกคุงกับไซเฟอร์เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะนิสัยมันต่างกันโคตรๆเลยต่างกันแบบสุดๆไม่มีจุดไหนเหมือนกันเลยนะฮะก็ยกตัวอย่างเช่นเกคุงเนี่ยมันเป็นกูเตย friendly มันเข้าหาคนง่ายและใครจะอุ้มมันมันยอมให้อุ้มหมดเลยนะฮะ ในขณะที่ไซเฟอร์มันจะค่อนข้างถือตัวคือแบบมันไม่ให้ใครอุ้มนะฮะปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ยอมให้ใครอุ้มเช่นกันอาจจะเป็นเพราะว่ามันกลัวความสูงก็ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะส่วนเกคุงเนี่ยจะเป็นกูเตยที่ค่อนข้างฉลาดมากนะฮะมันสามารถที่จะเปิดกรงเองได้ดังนั้นแล้วผมไม่สามารถที่จะขังมันไว้ในกรงได้นะฮะแต่ในขณะที่ไซเฟอร์เนี่ยมันเปิดกรงเองไม่เป็นแต่ในขณะเดียวกันมันก็ enjoy กับการอยู่ในกรงเพราะว่ามันปลอดภัยไงซึ่งมันก็จะชอบนอนหงายท้องแบบแสดงให้เห็นถึงความสุขีเวลาอยู่ในกรงด้วยแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นตามปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้ขังไว้ในกรงตลอดหรอกฮะก็คือขังเฉพาะช่วงเช้าพอถึงช่วงบ่ายจนถึงช่วงพรุ่งนี้เลยก็คือจะปล่อยมันในห้องนั่งเล่นตามปกติและช่วงค่ำก็คือจะเปิดให้เดินเล่นทั้งบ้านเลยทีนี้ เรื่องขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเกคุงมัน จะอึจะฉี่ตรงไหนมันเอาเลยคือแบบมันปวดตรงไหนก็ตรงนั้นนั่นแหละในขณะที่ไซเฟอร์นะฮะผมไม่ได้สอนอะไรมันเป็นพิเศษก็คือแบบไม่ได้เคยสอนด้วยซ้ำอ่ะมันก็เข้าห้องน้ำเป็นก็คือทุกครั้งที่มันจะฉี่หรือว่าจะถ่ายมันจะไปฉี่จะถ่ายในกรงของมันเองนะฮะมันรู้มุมตัวเองดีก็คือเลือกมุมด้วยเพราะว่ามุมไหนมันฉี่มันถ่ายมันจะไม่ไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันจะมีมุมนอนของมันไงเพื่อที่จะรักษาไม่ให้มุมที่มันเอาไว้นอนนั้นสกปรกนะฮะส่วนเกคุงเนี่ยเรียกได้ว่ามันแบบเป็นกระต่ายแบบ alert นะมันดื้อมันชอบให้ผมมาเล่นวิ่งไล่จับนะฮะซึ่งตามปกติตามสัญชาตญาณกูเตยเนี่ยมันไม่ชอบให้มีใครมาไล่หรอกแต่อันนี้มันเป็นข้อยกเว้นนะคือแบบชอบให้ไล่จับมากคือสังเกตตอนที่วิ่งไล่มันเนี่ยมันจะสะบัดหัวแบบดีใจอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าหากไม่เล่นกับมันเมื่อไหร่นะฮะมันก็จะพยายามกวนผมจนกว่าผมเนี่ยจะเล่นกับมันให้ได้และถ้าหากสุดท้ายผมก็ยังไม่เล่นกับมันอยู่ดีมันก็จะฉี่อัดหน้าผมนะฮะเรียกได้ว่าเป็นกูเตยที่ส้งติงมากฉี่อัดหน้าเจ้าของอ่ะและกลิ่นเนี่ยจะเหมือนกับชาเขียวอะ โอเคส่วนไซเฟอร์นะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นกูเตยขี้เกียจ มันไม่ได้ต้องการอยากจะมาวิ่งเล่นไล่กับผมอะไรอย่างนั้นหรอก แต่มันต้องการให้ผมเนี่ยนวดให้แบบนวดตัวบริการนวดนะแบบ massage นะฮะหรือว่าลูบหัวอะไรประมาณนั้น แต่มันก็จะง้อผมดีๆนะ จะไม่ใช่วิธีเหมือนกับไอ้เกคุงก็คือมากวน มันจะไม่กวนผม มันจะเลียผม มันจะเลียขาผมแบบพยายามง้อว่าเนี่ยฉันอุตส่าห์แบบเลียเธอให้แล้วนะ ช่วยแบบว่ามานวดให้หน่อยเป็นการตอบแทนอะไรประมาณนั้น มันจะง้อดีๆ หรือถ้าหากมันง้อจนผมแบบยังไงก็ไม่นวดให้ มันก็จะแค่เดินหนีไปฮะ มันจะไม่ใช้วิธีแบบดื้อด้าน ก็จะประมาณนั้นแหละฮะ มันเป็นข้อสังเกตเลยว่ากูเตยแต่ละตัวเนี่ยมีนิสัยไม่เหมือนกันจริงๆนะฮะ มันจะมีความเฉพาะตัวเป็นอย่างมาก แต่ถ้าหากใครไม่ได้เห็นในมุมมองน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ไว้ใจคุณ เลยไม่เผยด้านนี้ให้เห็นก็เป็นได้ ทีนี้ ก็จะเป็นคำถามข้อที่2นะฮะ คุณ SlamUnderz มีวิธีในการรักษาสุขภาพเสียงยังไงให้สามารถพากย์เกมต่อเนื่องได้นานๆล่ะครับ ผมเห็นหลายๆคลิปของคุณ ความยาวเกินชั่วโมง แต่เสียงพากย์ของคุณแทบไม่ drop ลงเลย ผมชื่นชมมากๆครับ คืออันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ ผมอาจจะแบบพูดจนชินไปแล้วก็ได้ มันก็เลยแบบมีคุณภาพมากขึ้น อารมณ์ประมาณว่าเราพูดบ่อยๆอ่ะ ต่อให้ไม่รู้ตัวมันก็จะมีพัฒนาการขึ้นเองแบบไม่รู้ตัวจริงๆนะฮะ ประมาณนั้นแหละ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพูดมากแล้วกล่องเสียงหรือว่าปอดของผมเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็พูดอยู่ทุกวันนี้นะ ทีนี้ก็จะเป็นคำถามข้อที่3นะฮะ พี่เคยรู้สึกถึงจุดอิ่มตัวไหมครับ แบบเศร้าๆท้อๆ แล้วพี่ออกจากจุดนั้นได้ยังไงครับ ผมมองว่าไอ้โลกใบนี้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าชอบมอบความหวังให้กับเรานะฮะ เราเห็น ผู้อื่นประสบความสำเร็จ เราเห็นผู้อื่นร่ำรวย เราเห็นผู้อื่นได้ดี แต่ในขณะเดียวกันนะฮะ มันก็แบบไม่มอบความสำเร็จให้กับทุกๆคน คือแบบโลกใบนี้มันโหดร้ายอะ คือมันมอบความหวังให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างดีๆ แต่ว่าเรากลับบางทีอาจจะไม่ได้สิ่งนั้นก็ได้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ผมก็อยากให้บอกว่าผมเลือกที่จะไม่ยอมแพ้กับโลกใบนี้ที่มันใจร้ายกับเรา ผมก็มีเหนื่อยนะฮะ ทำช่องถึงมันจะมีความสุขเป็นสิ่งที่รักแต่มันเหนื่อยนะฮะ เพราะว่าพอมันกลายเป็นงานบ้างส่วนหนึ่ง ผมก็ค่อนข้างคาดหวังว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยบางทีมันน่าจะตอบแทนผมมาให้มันคุ้มค่าแรงเหนื่อย แต่บางอย่างมันก็ไม่เป็นตามที่คาดไว้ ยกตัวอย่างเช่นไอ้โปรเจกต์ 75 OST หรือว่า Original Soundtrack จากวิดีโอเกมที่ผมทำผมคิดว่าอย่างน้อยๆ คนดูน่าจะสัก10,000เพราะว่าผมอดหลับอดนอนทำ 2-3 วันเลยนะฮะ แต่ผลปรากฏว่าโอ้โห จนป่านนี้ยอดวิวยังไม่ถึงหมื่นนะมันก็ประมาณนั้นนั่นแหละ มันก็เหนื่อยฮะ แต่ผมไม่ได้เศร้าไม่ได้ท้อ เพราะว่า ผมเนี่ยไม่ยอมแพ้อยู่แล้วต่อโลกใบนี้ที่มันใจร้ายกับเรา ทีนี้ก็จะเป็นคำถามข้อที่4นะฮะ อยากให้พูดถึงช่วงที่ทำงานในบริษัทเกม ว่างานสายนี้สบายหรือว่าลำบากไหม คุ้มไหมเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นครับ มันก็พอดีพอดีฮะ มันก็มีความยุติธรรมในตัวเอง คือมันไม่สบายแล้วก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไปนะฮะ ตำแหน่ง GM ที่ผมเคยทำอยู่เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบริษัทเกมอื่นเขาทำกันยังไงนะฮะ แต่ของบริษัทผมเนี่ย มันจะทำเกี่ยวกับการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่นแบบว่าเติมเงินไม่เข้า หรือว่าเกมมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนแบบรายงานหรือว่า complain อะไรมานะฮะ ถ้าหากช่วงไหนปัญหามันเยอะจริงๆแบบเซิร์ฟเน่าอะไรอย่างเงี้ยก็ รู้ๆกันอยู่ฮะ รับรองว่ารับเคสกันแบบยาวเหยียดเลย หรือไม่ก็แบบว่าช่วงไหนไม่มีปัญหาเลย มันก็ไม่มีอะไรเลยฮะ มันก็สบายๆ ส่วนค่าตอบแทนเนื่องจากว่าผมเข้าไปอยู่ได้ไม่นาน มันก็ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะ แต่ผมบอกจุดนี้ไม่ได้ มันไม่แบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบในข้อตกลงอ่ะ เราเอาแบบเงินเดือนเนี่ยออกมาบอกไม่ได้ แต่ถ้าในกรณีนี้ผมน่าจะพอบอกได้อยู่ก็คือ ถ้าหากเอาเงินเดือนของผมเนี่ยไปบวกกับเงินทำช่องในช่วงนั้นก็จะได้ราวๆ 25,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือนนะฮะ แต่มันเหนื่อยมากเพราะว่า ทำงานเสร็จแล้วเราต้องกลับมาทำคลิปต่ออีก โอ้โห ผมเลยว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ มันเสียสุขภาพ จนในที่สุดผมเลยต้องแบบออกมาจากงานแล้วก็มาทำคลิปอย่างเดียวเลย มันก็เสียรายได้ไปบ้างนะฮะบางส่วน แต่ผมก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันก็น่าจะกลับไปถึงระดับเดิมได้นะเนาะ ถึงแม้ไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม ทีนี้ก็จะเป็น คำถามที่ 5 นะฮะ พี่คิดว่าสถานการณ์แบบนี้โลกเราจะอยู่ได้อีกกี่สิบปีหรอครับ ฮ่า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 อันนี้สถานการณ์ที่คุณพูดถึงเนี่ย ผมเดาว่าโควิดใช่ไหม หรือว่าแบบสถานการณ์รวมๆ อันนี้ผมขอตอบว่าผมไม่ทราบนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะดีขึ้นหรือว่าอาจจะแย่ลงกว่านี้ก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วในเมื่อมันเป็นความไม่แน่นอนเนี้ย ผมก็เลยแนะนำว่าพยายามหาความสุขเข้าตัวเองเยอะๆจะดีกว่าเนาะ แบบอยากทำอะไรก็ทำไปเลยแบบเอาให้คุ้มนะฮะ หากในอนาคตเนี่ยเราต้องตายไปจริงๆเนี่ย อย่างน้อยเราก็ยังตายไปแบบยิ้มได้ว่ากูใช้ชีวิตคุ้มละ ผมเองก็แบบจะขอแคสเกมต่อไปทำตามความฝันตัวเองต่อไป และอยู่กับทุกๆคนต่อไปให้นานที่สุดนะฮะ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งผมอาจจะสิ้นสลายไปแล้ว แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มที่ผมได้ลงแรงทำผมก็ไม่เสียใจและไม่เสียดายที่เกิดมาหรอก คือแบบคนเราเกิดมามีชีวิตหนึ่งนะฮะ มันก็ควรจะแบบว่ามีสิ่งที่ตัวเองรักที่สุดแล้วก็อยากจะทำไง ถ้าหากใครแบบเกิดมาแล้วเป็นหุ่นเชิดให้ผู้อื่นอย่างเช่นแบบพ่อแม่ของคุณเนี่ยอยากให้คุณเป็นหมอเป็นอะไรข้าราชการอะไรเงี้ยแต่คุณไม่ได้อยากเป็นแต่คุณขัดขืนไม่ได้ผมจะบอกเลยว่าถ้าหากคุณยอมพวกท่านน่ะมันก็เป็นสิ่งที่กตัญญูดีอยู่หรอกแต่คุณเหมือนกับว่าคุณไม่ได้รักตัวเองนะฮะคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคุณอยากจะทำและถ้าหากคุณแบบจนโตมาอายุเกิน25แล้วแล้วคุณไม่ได้ทำเนี่ยผมแนะนำว่าให้รีบทำจะดีกว่านะฮะเพราะว่าก่อนที่คุณจะไม่มีเรี่ยวมีแรงที่จะทำหรือว่าอาจจะแบบว่าหมดไฟในความฝันไปแล้วก็ได้ทีนี้ก็จะเป็นคำถามข้อที่6นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดพี่เคยพูดว่าช่องเติบโตไปจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยพี่จะกลับมาเล่นเกมที่ค้างๆอยู่เช่น Fire Emblem Three House คืออยากรู้ครับว่าจุดนี้เนี่ยพี่ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับอยากดู Fire Emblem มากเลยมาถาม <laughs> ฮ่าฮ่า คือแบบจริงๆอ่ะผมอยากจะได้สักอย่างน้อยๆคือมาตรฐานคลิปขั้นต่ำทุกคลิปเนี่ยเท่ากับ Yu-Gi-Oh! หรือมากกว่าไปเลยนะฮะแต่ในระดับนั้นน่ะผมคิดว่าถ้าหากไม่ใช้เวลาอย่างน้อยอีกสักปี2ปีมันก็ต้องแบบอยู่ๆมีโชคขึ้นมานะฮะคือแบบจู่ๆไม่รู้ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้อยู่ๆผมตื่นมาเช้าวันรุ่งขึ้นคนติดตามเพิ่มเป็นหมื่นในเดือนเดียว แล้วแบบมาแบบดูทุกคลิปด้วยนะฮะไม่ได้เลือกดูโอ้โหมันช่างเป็นความฝันที่แบบอยากให้เป็นแต่มันแทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปเล่นประเด็นอะไรที่มันร้อนแรงให้เกิดไวรัลเด็ดๆในชั่วค่ำคืนให้คนไปบอกต่อนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะถ้าผมจะเล่นนะ เจ้าของช่อง SlamUnderz ค้นพบยารักษาโควิดได้ทุกสายพันธุ์ แบบเนี้ย ทุกคนคิดว่าคนจะสนใจไหมล่ะคือสนอยู่แล้วล่ะว่าเฮ้ยไอ้ SlamUnderz มันเป็นใครวะแล้วมันทำไมถึงมีแบบคิดค้นยารักษาโควิดได้ทุกสายพันธุ์ทุกคนสนใจอยู่แล้วแต่ผลลัพธ์หลังจากนั้นก็คือผมอาจจะถูกจับถูกปรับเนื่องจากว่าสร้าง fake news อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแต่อย่างน้อยๆก็คือทุกคนรู้จักผมรู้จักช่องผมในนามของ SlamUnderz ผู้ตอแหลอะไรเงี้ยมันก็ดังไงน้อยๆคนก็รู้จักแล้วนะฮะ <laughs> แต่มันก็ต้องแบบมีบ้างแหละถึงว่าจะเป็นแบบนั้นก็ต้องแบบมีคนที่แบบว่ามาดูคลิปผมบ้างบางส่วนแหละ แต่เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยแบบชอบหยิบประเด็นร้อนๆหรือประเด็นดังๆอะไรเนี่ยมาเล่นหรือว่ามาทำคลิปสักเท่าไหร่นะฮะบางทีนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่องผมเนี่ยเป็นที่รู้จักได้ยาก คือแบบผมก็รู้จักวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของตัวเองอะไรฮะแต่บางอย่างที่ไม่อยากทำผมก็ไม่ทำคือแบบอินดี้ไงทีนี้ก็จะเป็นคำถามข้อที่7นะฮะ พี่มีแรงบันดาลใจในการทำช่องจากใครครับก็ต้องตัวเองอยู่แล้วฮะผมจะไปได้มาจากใครล่ะเพราะว่าผมเนี่ยแบบพึ่งตัวเองมาตั้งแต่เรียกว่าจำความได้ละ <laughs> ผมเป็นลูกคนโตไงลูกคนโตเนี่ยแบบว่าเรียกโดนเลี้ยงด้วยลำแข้งไงถีบอย่างเดียว <laughs> ผมไม่แบบมีน้องสาวคนนึงทุกคนน่าจะพอรู้ถ้าหากผมเคยบอกไปแล้วนะไอ้นั่นน่ะได้ทุกอย่างผมไม่ได้อะไรถ้าผมอยากจะได้อะไรผมต้องหาเองนะฮะดังนั้นแล้วเรียกได้ว่าผมได้เกิดมาลำบากถึงแม้ว่า จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ <laughs> ถึงแม้จะมีครอบครัวที่แบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่าต้องเรียกว่าการเป็นลูกคนโตนี่มันไม่ง่ายเลยนะฮะผมอยากแบบว่า ก็คือแบบถ้าเรียกว่าแรงบันดาลใจผมเป็นของตัวเองเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยอยากทำสิ่งที่รักพร้อมกับสร้างรายได้ไปตั้งนานแล้ว แต่กว่าที่แบบจะมาถึงจุดนี้ได้อย่างที่ผมบอกนอกจากจะเป็นลูกคนโตแล้วไม่ได้อะไรเนี่ยอุปสรรคก็เยอะด้วยนะฮะทางบ้านไม่สนับสนุนอันนี้คือแบบถ้าหากใครจำได้ว่าช่วงสมัยก่อนเมื่อหลายๆสิบปีก่อนเนี่ยมันจะชอบมาแบบ เกม GTA ทำให้เด็กหัวรุนแรงอะไรแบบนั้นนะฮะ ดูดิเลียนแบบเกม GTA โอ้โห ตัวอยากจะกรี๊ดตอนนั้นนะคือแบบเพราะแบบนั้นแหละแล้วทางนั้นก็คือแบบสมัยนั้นทุกคนเข้าใจไหมว่า มันยังไม่เปิดกว้างอ่ะคือแบบผู้ใหญ่สมัยนั้นโดนอะไรเป่าหูเข้าปุ๊บก็คือโดนเป่าหูไปเลยนะเลยทำให้แบบทางบ้านผมเนี่ยมองเกมเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีไปเลยนะฮะไม่สนับสนุน แล้วไหนแบบว่า ต่อให้ผมได้ทำแล้วเนี่ยผมก็ทำช้ากว่าช่องอื่นๆด้วยที่จริงถ้าหากช่องทางบ้านสนับสนุนบางทีผมอาจจะทำช้ากว่าพวกพี่เบพี่เอกเนี่ยนิดหน่อยอาจจะไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะฮะ กลายเป็นว่าผมทำช้ากว่าตั้งกี่ปีอะ หลายปีนะแล้วเราเนี่ยเป็นแบบเป็นช่องโนเนมที่โผล่มาหลังจากนั้นหลายปีแล้วโดนช่องใหญ่กลบมิดเลยผมมีเพียงแค่แบบความมุ่งมั่นความรักแบบคนบ้าและก็ความพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเท่านั้นมันถึงมาถึงจุดนี้ได้และผมก็แบบจำเป็นต้องพึ่งสิ่งนั้นต่อไปถึงจะไปจุดอื่นได้ด้วยนะฮะทีนี้ก็จะเป็นคำถามข้อที่8คุณ SlamUnderz มีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีได้มาจากไหนครับพอดีเห็นบรรยายประโยคคำพูดต่างๆออกมาได้ดีมากเลยครับเพิ่งดู Persona 4 Golden จบได้ไม่นานประทับใจทั้งการเล่นและการพูดครับสุภาพและ friendly มากครับ ผมก็ฝึกไปเรื่อยๆแหละฮะระหว่างที่ทำช่องมาหลายปีนี้เจอศัพท์ไหนที่แบบน่าเอามาศึกษาผมก็จับมาศึกษาแบบไม่รีบคือแบบ ทุกครั้งที่ผมเจอศัพท์ใหม่ๆผมก็จะเอามาดูว่ามันใช้อะไรยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอแบบแตกฉานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปท่องจำซ้ำเนื่องจากว่าผมก็รู้ตัวว่าผมเป็นคนที่แบบมีความจำค่อนข้างดีนะฮะไม่จำเป็นต้องแบบท่องศัพท์ซ้ำๆหลายๆรอบก็จำได้อย่างเช่นพวกการ์ดยูกิเงี้ยผมอ่านรอบเดียวผมก็จำได้แล้วไม่จำเป็นต้องไปทวนอะไรมากแต่มันก็มีบางครั้งเหมือนกันที่แบบศัพท์ที่ผมเคยจำไปแล้วตั้งนานแต่ว่าพอไม่ได้ใช้นานๆเข้ามันก็มีแบบหลงๆลืมๆบ้างนะฮะแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวพอเอามาทบทวนใหม่มันก็กลับมาจำได้เองดังนั้นแล้วผมมาพูดง่ายๆก็คือผมแบบ ไม่ได้แบบไปกดดันตัวเองให้แบบต้องรีบศึกษาภาษาอังกฤษนะฮะผมก็ค่อยๆจำไปเรื่อยๆมันก็เริ่มดีขึ้นเองอะตามกาลเวลาส่วนแบบไอ้เขาเรียกว่ายังไงคำพูดสุภาพแล้วก็ friendly เนี่ยรู้สึกว่า มันก็ควรจะแบบพูดให้เสนาะหูนะฮะผมเชื่อว่ายังไง เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะคนส่วนมากเขาก็แบบว่าไม่ได้อยากจะฟังคำว่ากูกูมึงมึงบ่อยๆหรอกฮะมันดูแสวกมันดู barbarian มันดูเถื่อนเกินน่ะ มันก็มีบ้างแหละแบบบางจังหวะบางอารมณ์มันก็ใส่ได้แบบอารมณ์ที่มันโกรธจัดจริงๆในเกมมันก็ควรจะพูดแบบนั้นนั่นแหละฮะแต่มันก็ต้องดูบริบทดูอะไรต่างๆด้วยว่ามันควรจะใช้ตอนไหนอะไรประมาณนั้นนะซึ่งแบบว่าพูดให้มันติด friendly พูดให้มันดูสุภาพเป็นนิสัยไว้ก่อนเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละเพราะว่าแบบถ้าหากติดเถื่อนเป็นนิสัยแล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงแบบทักพ่อแม่ตัวเองเฮ้ยไอ้สัตว์อะไรเงี้ยโอ้ มันก็เถื่อนเกินอ่ะมันต้องแบบต้องใช้ไว้เป็นนิสัยนะฮะโอเคทีนี้ก็จะเป็นคำถามข้อที่9ตอนเล่นเกมที่ไม่เคยเล่นมีวิธีเล่นเกมยังไงบ้างครับ แบบหาข้อมูลมาก่อนแล้วค่อยเล่นหรือแบบเล่นให้จบไปก่อนและเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ ผมก็ทำทั้งสองแบบนะฮะแต่ส่วนใหญ่เลยก็คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์จะทำแบบหลังก็คือแบบเราจะเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรให้จบไปก่อนคือแบบเราอยากจะดื่มด่ำและศึกษาด้วยตัวเองนะฮะมันสนุกกว่า แบบแรกเพราะแบบแรกคือเราเหมือนไปอ่านมาแล้วว่าจะเจออะไรแล้วเรารู้แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างเราก็แค่เล่นไปเฉยมันไม่หนุกเลยนะฮะมันไม่หนุกเลยดังนั้นแล้วแบบที่2เนี่ยจะดีกว่าคือเล่นให้จบไปแล้วแล้วเราค่อยมาเรียนรู้ด้วยตัวเองทีหลังว่าเราพลาดอะไรไปบ้างแบบนั้นน่ะสนุกโอเคทีนี้ก็จะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนั่นก็คือคำถามข้อที่10นะฮะ อะไรที่ทำให้พี่เริ่มวาดการ์ตูนเหรอครับลายเส้นพี่มันเป็นเอกลักษณ์มากเลย จริงๆผมชอบวาดการ์ตูนเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้วฮะแต่แค่แบบว่าชอบในระดับพอวาดแก้เซ็งเฉยๆจนเริ่มแบบทำช่องเนี่ย เลยก็แบบกลับมาวาดแบบเริ่มเป็นจริงเป็นจังครั้งแรกส่วนแบบวิธีการเรียนรู้เนี่ยผมก็ค่อยๆดูจาก ช่องแบบสอนวาดรูปหลายๆช่องนะฮะคือแบบไปจำเทคนิคมาเสริมความสามารถตัวเองเฉยๆไม่ได้แบบไปก๊อปลายเส้นใครมานะเพราะว่าถ้าหากไปก๊อปลายเส้นใครมาผมก็จะแบบวาดเหมือนคนนั้นไปเลยมันแบบมันไม่มีความเป็นตัวเองฮะ ทีนี้ หลังจากที่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆลายเส้นผมมันก็เริ่มดีขึ้นมันก็เริ่มแบบว่าเริ่มมีเอกลักษณ์มากขึ้นแต่ผมรู้สึกเหมือนว่ามันยังดีได้มากกว่านี้อีกนั่นแหละเพราะว่าผมยังฝึกไม่ได้เต็มที่และช่วงนี้เนี่ยก็คือผมไม่มีเวลาเท่าไหร่เลย เพราะว่าต้องทำคลิปตลอดช่วงนี้ แบบคลิปอย่างเดียวเลยอะแทบไม่มีเวลาฝึก แต่ทีนี้ผมก็เลยคิดออกตอนที่แบบทำเป็นไอ้โปรเจกต์สมัครสมาชิกอะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ควรจะละเลยนานเกินไปเดี๋ยวฝีมือมันจะ drop นะฮะพอตอนทำระบบสมาชิกมาเนี่ยผมก็เลยทำเป็นสำหรับพวกกูเติร์ด Grandmaster ทุกคนว่า วอลเปเปอร์เนี่ย จะแจกทุกเดือนให้กับ Grandmaster เพื่อที่จะว่าจะอย่างน้อยๆครับผมจะต้องแบบมีวินัยในตัวเองจะได้แบบวาดรูปอย่างน้อยเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยจะได้มือไม่ตกแต่ถึงอย่างนั้นผมก็คิดว่าเดือนละครั้งมันก็ยังน้อยเกินไปอยู่ดีนะถ้าหากอยากจะให้แบบผมวาดแบบระดับที่แบบว่า มั่นใจแบบมีความภาคภูมิใจแล้วก็แบบมี confidence ว่าตัววาดการ์ตูนถึงระดับที่ว่าจะวาดการ์ตูนขายหรือว่าวาดการ์ตูนลงแบบพวกลายตูนได้แล้วอ่ะอันนั้นมันต้องแบบว่ามันต้องฝึกวาดต่อเนื่องทุกๆวันจริงๆฮะซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันแค่ทำคลิปเนี่ยมันก็หมดวันไปพอสมควรแล้วมันเลยไม่ค่อยแบบ มีเวลาฝึกนะฮะแต่ถ้าผมว่าถ้าหากสักวันหนึ่งมาถึงระดับนั้นเมื่อไหร่ซึ่งก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวมันอาจจะมีแบบ โปรเจกต์การ์ตูนของ SlamUnderz แน่นอนแต่มันก็ไม่รู้เหมือนกันจะมีหรือเปล่านะฮะก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่า เรื่องการ์ตูนเนี่ยมันไม่เหมือนเรื่องเกมนะฮะไอเรื่องการ์ตูนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมหมดไฟไวมาก แต่เรื่องเกมผมมั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่าผมไม่มีวันหมดไฟแน่นอนแต่พอเป็นเรื่องการ์ตูนเนี่ยพอแบบคิดเนื้อเรื่องคิดพล็อตเรื่องในหัวไปแล้วแหละ แต่พอคิดจะลงมือวาดจริงรู้สึกโอ๊ยกูท้อกูไม่วาดดีกว่าตลอดเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักวาดทุกคนเนี่ยพอรู้สึกเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ชอบการวาดการ์ตูนเท่ากับการเล่นเกมก็ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคทั้งหมดก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละฮะสำหรับการตอบคำถาม Q&A ในครั้งนี้ของเรา สำหรับทุกๆคนนะฮะผมก็อยากให้ทุกคนนั้น เข้มแข็งเข้าไว้กับสถานการณ์แบบนี้ คือมันแย่มากเลยผมเชื่อว่ารอบๆตัวทุกอย่างแย่ลงไม่งั้นแล้วก็คงจะไม่มีถามผมเข้ามาหรอกว่า ในอีกเราจะอยู่ได้แค่กี่สิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ยมันเป็นคำถามที่ดูแบบแลดูสิ้นหวังมากอย่าสิ้นหวังนะฮะแต่ก็นั่นแหละเราก็ต้องสู้ต่อไปนี่แหละคือชีวิตนะฮะเราจะยอมแพ้กับมันไม่ได้ งั้นก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะฮะผมขอตัวก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสวัสดีฮะ